วันนี้จะเปิดกาชาน้องมิยาบิ จะโดนไปกี่ roll ไปรับชมกันเลย สวัสดีครับ ผมคือTORGAMER และนี่คือเกม Zenless Zone Zero นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปดู กาชาใหม่นะครับ จริงๆก็มีตัวละครใหม่เข้ามาชื่อว่าน้องยูซุฮะนะครับ แต่ผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นี่ผมสนใจ น้องมิยาบินี่เลยนะครับ เพราะว่า ตอนผมมาเล่นเกมนี้ใช่ไหมตู้ของน้องเพิ่งออกไปนะครับ แล้วก็ตู้ของเอเวอร์ลินเพิ่งเข้ามาเนาะ ก็เลยเปิดเอเวอร์ลินนะครับ แต่ว่าตอนนี้น้องกลับมา rerun แล้วนะครับ ผมก็จะมาเปิดน้องมิยาบิเนาะ แต่ว่าต้องเรียนให้ทราบก่อนนะครับว่าตู้ที่แล้วที่เป็นตู้ของศิษย์พี่ใหญ่จูฟูฟูใช่ไหมคือผมเนี่ยเปิดแล้วมันหลุด rate นะครับ หมายความว่าถ้าผมมาเปิดกาชารอบนี้ยังไงก็การันตีน้องมิยาบิแล้วแน่นอนนะครับ เพียงแต่ว่าเราจะได้ roll ที่เท่าไหร่ ถ้าได้เร็วนะครับ เราจะเหลือเพชรเยอะ เอาไว้เปิดอาวุธด้วยนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ 14,000 กว่าเพชรนะครับ ไม่รู้ว่า จะโดนเยอะไหม ช่วงนี้ดวงไม่ค่อยดีเลยนะฮะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเปิดเลยนะครับ 10 โลแรกนะครับ กดเลยนะ ออกไหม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  ออกเถอะนะ โอ้โห ยังไม่ออกนะครับ ยังนะ อ้าว ได้ใครมาเนี่ย โชคาคุมานะครับผม อ่ะ ไม่เป็นไรนะฮะ เปิดต่อครับ20 โล มาเถอะนะ จะได้เหลือเพชรไปเปิดอาวุธนะครับ ยังไม่ออกนะฮะ20 โลผ่านไปไวเหมือนโกหก บิลลี่ โอ้ย บิลลี่ผมได้แล้วได้อีกนะครับ30 โล มา มาไหม โอ้ยังไม่ออกครับ30 โล เฮ้ย โอ้ ยังไม่ออกอีก40 โล พอเถอะนะ ขอร้องล่ะ พอเถอะ พอเถอะ โอ้ย40 โลยังไม่ออกครับ ไปเพิ่มครับ50 โล ไป มาไหม โอ้ย50 โลยังไม่ออก มันเป็นไปได้ไงเนี่ย โอ้ได้ไพเพอร์เบิลเลยนะครับ น้ำตาจะไหล นะครับ60 โล โอ้ยมาเถอะ โอ้ย60โลไม่ออก My God โอ้โห เฮ้ย60โลไม่ออกครับ โอเคตอนนี้ มันเหลือการันตีอีกประมาณ13ครั้งนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดทีละโลนะ เราเปิดไป60โลไม่ออกมันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย อ่ะ61ออกไหม61ออกเถอะ ออกเถอะนะ ไม่ออก น้ำตาจะไหล นะครับ62กะจะไม่ให้เหลือเพชรเปิด W Engine เลยเหรอ62ครับ ไม่ออก เฮ้ยนี่มันสุดไหเลยนะ ดูดิ63 My God โอเคออกแล้วนะครับ โดนไป63โล โอเค
私だ。
โฮชิมิมิยาบินะครับ โอ้ยมาแล้วที น้ำตาจะไหลเป็นสายน้ำนะครับ ผมกะว่าแบบจะโดนแบบโลน้อยๆนะครับแล้วจะได้เก็บเพชรไปเปิดอาวุธของน้องเนาะ W Engine นะครับ ผมเกรงว่าจะเปิดไม่ได้ต้องไปเก็บเพชรต่อนะทุกคน อ่ะโอเค นะครับ เรียบร้อยครับ เฮ้ย <laughs> W Engine น้องคืออันนี้นะครับโอ้โห โอ้ย เหลือเวลาประมาณ19วันนะครับเดี๋ยวเราต้องเก็บเพชรอีกเยอะเลยครับเนาะ โอเค ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวดูตัวละครกันสิ
一切の脅威から守る。
ในที่สุดก็ได้แล้วนะครับนี่น้อง
私はこの道義を貫き通す。
มิยาบินะครับ โอ้โหโฮชิมิมิยาบิเนาะ ก็เป็นตัวละครที่ผมอยากได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราค่อยปลุกปั้นแล้วกันตอนนี้ผมทำทีมอาจารย์ยี่ซวนอยู่นะทุกคน ประมาณนี้นะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยเจอกันใหม่ นะครับในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับบ๊ายบาย